อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะ
วันนี้อยากจะมาปรึกษาหารือในสองปีที่แล้วนั้นเรา ประชาสัมพันธ์โดยทางเรือ
โอเคนะ ไม่มีต่ำกว่านี้อีกนะ อัลลอฮฺอักบัร
ในฐานะที่ท่านเป็น ประธานจัดการในครั้งนี้ ท่านมีแนวคิดว่าเราจะประชาสัมพันธ์อย่างไร
งานครั้งที่แล้วเราใช้เรือในการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับ สำหรับงานของเราในปีนี้เราจะใช้ รถร่วมศรัทธาในการประชาสัมพันธ์ครับ
อืม มาชาอัลลอฮ์
บิสมิลลาห์ ผมลุกมาน อยากให้พวกเราทุกคนจำวันนี้ไว้ วันนี้ คือวันประชาสัมพันธ์ครั้งแรกของพวกเรา
ครับในส่วนของขบวนนะครับที่จะไปประชาสัมพันธ์ในรถสองแถวนะครับก็มีนักเรียนเรานะครับแต่งชุดนักเรียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งท่านนะครับซึ่งเราจะ ไปแจก เป็นตั๋วเชิญนะครับรถร่วมศรัทธา
ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยผ่านครั้งที่สิบสองมาไหม แต่วันนี้อิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสาม ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมเชื่อในตัวพวกเราทุกคน และที่สำคัญหกสิบห้าเมนูในมือพวกเราทุกคนวันนี้ พร้อมเสิร์ฟพวกท่านแล้ว
เรียนท่านอาจารย์ใหญ่นะครับว่าการประชาสัมพันธ์ของงานในปีนี้เราจะใช้รถร่วมศรัทธา โดยเริ่มออกจากโรงเรียนของเราอิสลามศรีวนาบ้านป่า
الصلاة والسلام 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 الصلاة
บัตุลาครับ มบรุษครับสอดีหินครับมุกตาร์ครับอัมครับ สอสีครับ อัฟฟีครับกิฟฟัดครับฟัตฮานครับอัฟฟานครับ
บังฮุไซนีนะเป็นเอ่อผู้ที่จะพาเราไปกับรถสองแถวปกติอันนี้รับส่งนักเรียนอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
หรือว่าวิ่ง
วิ่งรถวิ่งรถโดยสารด้วย
วิ่งโดยสารด้วยปกติวิ่งเส้นไหนครับบัง
อยู่ในคลองตันสวนหลวง
คลองตันสวน ไปยืมไปยืมอันนี้ไปยืมเข้ามาต้องขอบคุณเอ่อ บังฟิกใบตีอ่าน้ำฟิกใบตีนะมอบมอบอันนี้มาให้ยืมนะฮะเดี๋ยวเอาไปคืนเขานะเดี๋ยวเอาไปคืนเขาเรียนเชิญด้วยนะครับหนึ่งสองพฤศจิกายนนะครับอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามฮะ ผลบุญตลอดสายฮะ
الصلاة والسلام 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 الصلاة والسلام
รับส่งฟรีครับผลบุญตลอดสายฮะโอเค โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมจากไหนฮะ
กระบี่ครับ
กระบี่กระบี่ครับพี่น้องกระบี่ก็มาได้นะครับอ่า
บุญตลอดสายนะครับ
ครับผม
ด้วยนะครับวันที่หนึ่งและวันที่สองพฤศจิกายน
ครับผมขอบคุณมากครับ
มาแล้วมาแล้วอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม ในวันเสาร์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม อาจารย์อับดุลลอฮ์หนูรักประธานจัดงาน อิหม่ามอับดุลลอฮ์ศาสตร์และประธานอำนวยการ และร่วมต้อนรับพระนาท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อรุณบุญชมประธานพิธี อิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม วันเสาร์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนี้มีจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มตลอดงาน เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้ายากจนและพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน มาร่วมฟินกับเมนูอาหารหลากหลายกว่า หกสิบ รายการ
الصلاة والسلام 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 الصلاة الله سلام الله على طه رسول الله.
และเดินทางไปที่สถาบันแรกคือมัสยิดุดดีนที่หลอแหลนะครับโดยเราจะนำตั๋วไปแจกคณาจารย์และก็นักเรียนที่นั่นครับ
โต๊ะปะเกบ้านป่าขอเดินทางมาเยี่ยมโต๊ะปะเกหล่อแหลจากโรงเรียนอิสลามศรีวนาบ้านป่าสู่โรงเรียนมัสยิดุดดีนสองหล่อแหล
توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد.
วันนี้ก็จะมาเรียนเชิญเป็นตัวแทนนะครับ มาเรียนเชิญพี่น้องทุกทุกท่านนะครับร่วมงานอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ครั้งที่สิบสามนะครับในวันที่หนึ่งวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอน้อมเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านและนักเรียนทุกคนร่วมงานอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า ยากจน และพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน
หลังจากที่ เราเสร็จภารกิจที่โรงเรียนมัสซอฮุดดีนแล้วครับเราจะเดินทางออกจากโรงเรียนมัสซอฮ์มุ่งสู่คลองจันทร์ โรงเรียนริดวานุนอิสลาม
จากปะเนาะคลองบ้านป่าสู่ปะเนาะคลองจันทร์โรงเรียนอิสลามศรีวนาบ้านป่าสวนหลวงขอเดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนริดวานุลอิสลามคลองจันทร์
โอเคครับตอนนี้นะเรามาถึงที่สถาบันริดวานุอิสลามแล้วนะฮะเอาลงพี่น้องริดวาน ลงเลยครับลงเลยลงเลย อิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามนะครับขออนุญาตแจก
อ๋อนี่ตั๋วอะไรล่ะ
ตั๋วตั๋วเชิญงานจ้ะ
อ๋อ
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตแจกนักเรียนได้ไหมจ๊ะ
ได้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 
จ้าจ้า เรียนเอ่อเรียนเชิญร่วมงานอิสลามศรีเอ้ยขาดเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรียนเชิญร่วมงานนะอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามนะหนึ่งสองพฤศจิกายนนี้นะ นะครับอ่านี่พอดีเลยพอดีเลยครับพอดีเลย มาเลยครับอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามนะขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่งสองครับ
<laughs>
โอเคครับแล้วครับตอนนี้เราเข้าไปเยี่ยมนะครับคณาจารย์ของทางด้านริดวานุอิสลามนะครับแล้วก็บรรดานักเรียนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับบรรดาคณาจารย์จากสถาบันริดวานุอิสลามทุกท่านเลยนะเรียนเชิญด้วยนะหนึ่งสองพฤศจิกายนนี้ก็พบกันที่อิสลามศรีวนาครับสถานีต่อไปที่ไหนฮะ เอาลืมหมดแล้วฮะ
จากนั้นนะครับเราก็จะเดินทางออกจากโรงเรียนริดวานุอิสลามที่คลองจันทร์ มุ่งสู่บ้านดอน โรงเรียนมิฟตาฮุลอูลูมิดีนียะห์ และเราก็เช่นเดิมครับเราก็จะนำเอาตั๋วรถร่วมศรัทธาของเรานี้ไปแจกกับคณะครูและนักเรียนตรงนั้น
มาแล้วมาแล้วอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม วันเสาร์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน
นะฮะตอนนี้นะครับฮามิละถึงที่สถาบันมิฟตาฮุลูลูมิดดีนิยะนะฮะบ้านดอน
อาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอเค
ปะเนาะบ้านป่าขอเดินทางมาเยี่ยมปะเนาะบ้านดอนจากโรงเรียนอิสลามศรีวนาบ้านป่าสู่โรงเรียนมิฟตาฮุลูลูมิดดีนิยะบ้านดอน ขอน้อมเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านและนักเรียนทุกคน ร่วมงานอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า ยากจน และพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน
หลังจากที่เราเสร็จภารกิจที่โรงเรียนมิฟตาห์บันดอนแล้วนะครับเราก็จะเดินทางสู่พอยต์สุดท้ายของเรา นั่นก็คือ ที่บางมะเขือโรงเรียนอิสลามบำรุงศาสตร์ครับ
เอาละครับตอนนี้นะสถานีที่เราจะไปคือสถานีสุดท้ายแล้วนะนั่นคือ อิสลามบำรุงศาสตร์บางมะเขือนะพร้อมกันหรือยังไป
الصلاة والسلام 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 الصلاة والسلام
ภารกิจนะครับในการประชาสัมพันธ์นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่สถาบันใดนะครับวันนี้ขออนุญาตใช้เสียงนี้ครับเรียนเชิญไปยังทุกท่านนะครับร่วมงานอิสลามเสวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามนะครับ
เมื่อมาถึงโรงเรียนเนี่ยเรามีที่จอดหรือไม่ เราสำรองไว้อย่างไร
ให้แขกผู้มาร่วมงานทุกคนเนี่ยนำรถเข้ามาที่แยกเจ็ด แล้วก็มาส่งนะครับผู้โดยสารที่ โรงเรียน แล้วก็กลับรถนะครับ แล้วก็ไปจอดที่สถานที่จอดรถของเราก็คือที่โรงเรียนสวนวิทยาซึ่งมีส่วนจอดรถทั้งในอาคารเรียนนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างของโรงเรียนที่ซอยแปดนะครับ คือ เมื่อไปจอดรถแล้วนะครับ อยากจะออกจากงานไปที่จอดรถหรืออยากจะนั่งรถจากที่จอดรถมาที่งานเนี่ยเราจะมีรถร่วมศรัทธานะครับบริการ ออกจากซอยเจ็ดอิสลามศรีวนานะครับ แล้วก็ออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปที่โรงเรียนสวนรัฐวิทยาและส่วนที่เป็นที่จอดรถด้านนอกนะครับ แล้วในจังหวะเวลาเดียวกันเนี่ย รถที่อยู่ที่สวนรัฐวิทยาก็จะออกนะครับรับผู้โดยสารที่จอดรถมาที่งานของเรา ตรงมาเลี้ยวซ้ายเข้าที่ซอยเจ็ดนะครับแล้วก็มาที่โรงเรียน แล้วก็เราจะรับส่งอย่างนี้ตั้งแต่ ช่วงเช้าจนถึงงานเลิก
อัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้เราได้มานั่งคุยกัน แล้วก็ได้สรุปงานที่มานี้แล้ว ประชาสัมพันธ์ที่ไปถึงขอเรียนทุกเชิญทุกโรงเรียนด้วยครับ เนื่องจากเวลาของเราแล้วมันมีจำกัดก็เลยได้ไปเยี่ยมเยียนพาเรียนเท่านั้น ก็ขอขอบคุณและขอเชิญเชิญเจ้าพี่น้อง ที่ได้ยินเสียงนี้ได้ชมคลิปนี้ก็มาร่วมงานอิสลามเสวนาของเรา นะครับ การมาท่านสร้างความ ดีใจแก่พวกเรา ขอขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์